บทที่ สี่สิบ เขาเป็นใคร เมื่อ Winter of Eternal Night ลงมาทุกคนก็เห็นดอกบัวสีขาวราวกับหิมะกำลังเบ่งบานอยู่รอบๆเอสไทเฟงซึ่งเป็นภาพที่สวยงามและเหนือธรรมชาติ วิชาต่อสู้ทองแดง การแสดงออกของกาแล็กซี่พาสเปลี่ยนไปอย่างร้ายแรงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเมื่อเขาเห็นดอกบัวสีขาวเหมือนหิมะ เทคนิคการต่อสู้ในดินแดนแห่งพระเจ้าสามารถแยกความแตกต่างออกเป็นระดับต่างๆในขณะเดียวกันเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงที่มีอันดับเหนือกว่าคือเทคนิคการต่อสู้ระดับทองแดงและเทคนิคการต่อสู้ในระดับนี้หายากมากจนแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าส่วนใหญ่ก็ยังไม่มี อย่างไรก็ตามตราบใดที่ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าสามารถได้รับเทคนิคการต่อสู้ระดับทองแดงพลังการต่อสู้ของพวกเขาจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงระดับห้าในทันทีแม้ว่าพวกเขาจะมีเพียงมาตรฐานอุปกรณ์โดยเฉลี่ยก็ตาม เหตุผลก็คือเพราะว่าเทคนิคการต่อสู้ระดับทองแดงทำให้ผู้เล่นมีความแข็งแกร่งในการก้าวข้ามระดับสิ่งนี้ยังคงเป็นจริงแม้กระทั่งการดำรงอยู่ระดับห้า ฉันต้องบล็อกมัน เมื่อกาแล็กซี่ในอดีตเห็นดอกบัวขนาดมหึมาเคลื่อนเข้าหาเขา เขาก็ส่งเสียงร้องทันทีขณะที่ใช้ทักษะ Berserk ระดับสามอันเลื่องชื่อ ทันใดนั้นร่างยักษ์ลวงตาก็ปรากฏขึ้นรอบๆกาแล็กซี่พาสเมื่อคุณสมบัติพื้นฐานของเขาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า พื้นที่รอบๆตัวเขาก็เริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆราวกับว่าไม่สามารถต้านทานแหล่งพลังใหม่ที่อยู่ภายในร่างกายของเขาได้ จากนั้นหลังจากเปิดใช้งานทักษะ Berserk ของเขาแล้วกาแล็กซี่พาสก็เหวี่ยงดาบของเขาทันทีกับดอกบัวที่กำลังใกล้เข้ามา เทคนิคการต่อสู้ขั้นสูง Sky Breaker ทันใดนั้นใบมีดหลายใบก็พุ่งออกมาจากกระบี่ของกาแล็กซี่พาสก่อนรวมเข้าด้วยกันเป็นกระบี่ขนาดมหึมาที่ชนเข้ากับดอกบัว บูม เสียงอึกกระทึกสั่นสะเทือนพื้นที่ภายใน หนึ่งพัน หลาของสนามรบพื้นดินที่สั่นสะเทือนและคลื่นกระแทกที่แผ่กระจายสามารถสัมผัสได้แม้กระทั่งผู้เล่นที่ยืนดูอยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อย หลา นอกจากนี้ทุ่งหญ้าภายในรัศมี หนึ่งร้อย หลาของการชนได้เปลี่ยนเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและพื้นดินก็จมลงไปกว่า สิบ เมตร ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ผู้เล่นระดับสี่ระดับท็อปก็สามารถทำให้ภูมิประเทศเสียโฉมได้ขนาดนี้ พวกเขาเป็นผู้เล่นระดับสามจริงๆหรือ สมาชิกของ Mysterious Moon อ้าปากค้างโดยไม่รู้ตัวเมื่อพวกเขามองดูสภาพของสนามรบ ใน God S Domain ผู้เล่นเป็นที่รู้จักว่าเป็นยอดมนุษย์หลังจากไปถึงระดับสามอย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงพลังการทำลายล้างแม้แต่คาถาทำลายล้างขนาดใหญ่ที่ใช้โดยผู้เล่นคลาสเวทระดับสามก็ไม่สามารถทำให้ภูมิประเทศเสียหายได้มากนัก โดยปกติหลังจากไปถึงระดับสี่ผู้เล่นจะมีความแข็งแกร่งที่จะทำเช่นนั้น ถึงอย่างนั้นพื้นที่แห่งการทำลายล้างก็ถูกจำกัดผู้เล่นระดับสี่เพียงไม่กี่คนสามารถทำลายล้างได้มากเท่ากับที่เอสไทเฟงและกาแล็กซี่พาสทำควรจะรู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ในความแข็งแกร่งระหว่างระดับสามและระดับสี่มีแม้กระทั่งคำพูดในโดเมนของพระเจ้าที่ระบุว่าผู้ที่อยู่ใต้ระดับสี่ทั้งหมดเป็นมดด้วยคำพูดนี้เราสามารถบอกได้ว่าผู้เล่นระดับสี่แข็งแกร่งกว่าผู้เล่นระดับสามมากแค่ไหน เมื่อมองดูภูมิประเทศที่ถูกทำลายต่อหน้าเธอจัวยาลินก็พึมพำอย่างงุนงงนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญรุ่นแรกหรือเปล่าลินยาโอยก็พยักหน้าเห็นด้วยเมื่อเธอได้ยินพึมพำของซูโอยาลินดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและตื่นเต้น แม้ว่าเธอจะได้เห็นผู้เชี่ยวชาญจำนวนนับไม่ถ้วนปะทะกันในลีกระดับมืออาชีพของ God S Domain มาก่อนแต่เธอไม่เคยเห็นผู้เล่นที่ก่อให้เกิดความหายนะดังกล่าวในระดับสามอย่างไม่ต้องสงสัยนี่เป็นครั้งแรกของเธอโดยไม่ต้องสงสัย แทนที่จะเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นระดับสามควรจะเรียกสิ่งนี้ว่าการต่อสู้ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ ในขณะที่ทุกคนตกตะลึงเมฆฝุ่นที่ปกคลุมสนามรบก็ค่อยๆหายไปเผยให้เห็นคนสองคนจ้องมองกันและกันต่างจากฉีเฟิง เอช พี ของกาแล็กซี่พาสนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์อีกต่อไปกลับหายไป สิบเปอร์เซ็นต์แทนเห็นได้ชัดว่ากาแล็กซี่พาสแพ้ในการปะทะของเขากับเอสไทเฟง หัวหน้าเกียงแพ้เป็นไปได้ยังไงกันหัวหน้าเกียงใช้ทักษะ Berserk ของเขาไปแล้วด้วยซ้ำเขาจะยังแพ้ได้ยังไงผู้เชี่ยวชาญของ Star Alliance รู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นสถานะของ เอช พี ของกาแล็กซี่พาสจิตใจของพวกเขาไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงนี้ได้ ด้วยการผสมผสานระหว่าง Tier สาม Legacy Berserk Skill และเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงกาแล็กซี่พาส ควรจะสามารถใช้พลังได้มากเท่ากับมอนสเตอร์ในตำนานระดับหนึ่งร้อยด้วยการโจมตีของเขาถึงกระนั้นด้วยพลังดังกล่าวเขาก็ยังแพ้ผู้เล่นที่สวมใส่อุปกรณ์สำหรับผู้เริ่มต้นใครจะเชื่อเรื่องนี้ได้บ้างในเวลานี้นับประสาสมาชิกของ Star Alliance แม้แต่สมาชิกของ Mysterious Moon ก็ตกตะลึงกับสถานการณ์นี้ เหยาอยู่นี่หมายความว่าเราชนะแล้วเหรอซูโอยาลินถามดวงตาของเธอกระพริบอย่างไม่เชื่อมันควรจะเป็นลินยาโอยพยักหน้าอย่างแข็งทื่อขณะที่เธอมองไปที่เอสไทเฟงเธอก็พบว่าผลลัพธ์นี้ไม่น่าเชื่อเช่นกัน นี่คือกาแล็กซี่พาสที่พวกเขากำลังพูดถึง กาแล็กซี่พาสเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนอยู่บนสุดของดินแดนแห่งพระเจ้า เขาได้รับการพิจารณาให้อยู่ในระดับสูงสุดแม้ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าทว่าแม้หลังจากสวมชุดมังกรโลหิตแปดชิ้นและถือกระบี่น้ำแข็งคำรามอันเลื่องชื่อ กาแล็กซี่ในอดีตก็ยังพ่ายแพ้หากข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป ย่อมทำให้เกิดความโกลาหลทั่วทั้งอาณาจักรของพระเจ้าอย่างแน่นอน เปลวไฟสีดำใช่ไหม เมื่อมองไปที่ร่างที่ปิดบังของฉีเฟิงกาแล็กซี่พาสถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ด้วยความแข็งแกร่งของคุณไม่มีทางที่คุณจะได้ปรากฏตัวในสถานที่เล็กๆอย่างโลกโบราณขนาดเล็กยิ่งไปกว่านั้นจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่ฉันรู้จักในดินแดนแห่งพระเจ้า ฉันจำผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณไม่ได้ ฉันขอทราบได้ไหมว่าคุณเป็นคนจากด้านนั้นหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญที่มีเทคนิคการต่อสู้ระดับทองแดงสามารถเอาชนะเขาได้โดยใช้เพียงอุปกรณ์สำหรับผู้เริ่มต้นเท่านั้น ไม่สามารถเป็นบุคคลนิรนามในดินแดนแห่งพระเจ้าได้ ทว่ากาแล็กซี่พาสไม่เคยได้ยินชื่อแบล็กเฟลม นอกจากนี้ยังไม่มีทางเป็นไปได้ที่หนึ่งในเรื่องใหญ่ของ God S Domain ที่เริ่มต้นบัญชีย่อยโดเมนของพระเจ้าไม่อนุญาตให้ผู้เล่นมีสองบัญชี ไม่มีทางที่ Big Shot เหล่านั้นจะเต็มใจและทิ้งบัญชีของพวกเขาและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นคำอธิบายเดียวที่เหลืออยู่สำหรับการดำรงอยู่ของฉีเฟิงก็คือเขาเป็นคนจากด้านนั้น คนจากด้านนั้น ด้านไหน หัวหน้าเกียงหมายความว่าอย่างไร ผู้ชมโดยรอบเริ่มสับสนเมื่อได้ยินคำพูดของกาแล็กซี่ในอดีต เขาหมายถึงอะไรโดยคนจากด้านนั้น เมื่อซูโอยาลินและลินยาโอยได้ยินคำพูดของกาแล็กซี่พาสการแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อพวกเขาหันไปมองเอสไทเฟงด้วยความตกใจและแปลกใจ ไม่มีทาง เขาเป็นคนจากด้านนั้นเหรอ ผู้เชี่ยวชาญทั่วไปในดินแดนแห่งพระเจ้าและแม้แต่ผู้บริหารระดับกลางของอำนาจหลักต่างๆคงจะสับสนหากพวกเขาได้ยินคำพูดของกาแล็กซี่ในอดีต อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่แตกต่างกันสำหรับซูโอยาลินและลินยาโอยซึ่งเป็นผู้บริหารสำรองของกิลด์ชั้นนำต้องขอบคุณสถานะของพวกเขาพวกเขามีคุณสมบัติที่จะสัมผัสกับข้อมูลที่ไม่ได้รับจากอำนาจทั่วไปส่วนใหญ่ในดินแดนแห่งพระเจ้า ในขณะเดียวกันตามที่พวกเขาได้ยินจากผู้บังคับบัญชาไม่ได้มีเพียงโลกเดียวในดินแดนแห่งพระเจ้าแต่มีอีกหลายโลกแทนยิ่งกว่านั้น God S Domain รุ่นอื่นเหล่านี้เล่นโดยผู้คนจากระนาบแห่งความเป็นจริงอื่น ยกตัวอย่างแอร์พอกเสริมล่าสุดเมื่อทุกคนได้ยินว่าสงครามระหว่างสองโลกในดินแดนแห่งพระเจ้ากำลังจะเกิดขึ้น คนส่วนใหญ่เพียงสันนิษฐานว่าผู้คนจากดินแดนแห่งพระเจ้าอื่นเป็นเพียงคนอื่นจากความเป็นจริงเดียวกัน ท้ายที่สุดโลกไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเพียงแห่งเดียวสำหรับมนุษย์ มนุษย์ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นอาจกำลังเล่น God S Domain ด้วยเช่นกันในขณะเดียวกันการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์เป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อ จึงไม่แปลกที่พวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับมนุษย์บนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่เล่น God S Domain มาก่อน อย่างไรก็ตามตามความเข้าใจของพวกเขาผู้เล่นจาก God S Domain เวอร์ชันอื่นไม่ได้อาศัยอยู่ในความเป็นจริงแบบเดียวกันกับพวกเขาเลย เมื่อซูโอยาลินและลินยาโอยได้เรียนรู้ข้อมูลนี้เป็นครั้งแรก ทั้งคู่พบว่ามันไม่น่าเชื่อพวกเขาคิดว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าจินตนาการ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผู้บังคับบัญชาแสดงหลักฐานให้พวกเขาเห็น พวกเขาจึงเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เป็นความจริง ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเข้าใจด้วยว่าเกมเสมือนจริงที่รู้จักกันในชื่อ God S Domain นั้นไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอน มันเป็นเกมที่เดิมพันชะตากรรมของมนุษยชาติ บทที่ สี่สิบเอ็ด ชื่อของมันคือศูนย์ปีกยาลินเราควรแจ้งให้หัวใจพี่ตอนนี้หรือไม่หากเปลวไฟสีดำจากด้านที่ผมกลัวว่าเราจะไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะจัดการกับเรื่องนี้ หลินยาโอยกล่าวเตือนเพื่อนของเธอที่ยังคงอยู่ในอาการงุนงงของความรุนแรงของสถานการณ์ หากมีคนที่รู้จักกันเป็นเปลวไฟสีดำจริงๆมาจากด้านข้างที่คุ้มค่าของเขาจะเป็นไปไม่ได้ มันจะไม่พูดเกินจริงที่จะบอกว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่แล้วนอกอำนาจของพวกเขา ตามข้อมูลที่พวกเขาได้รับจากดวงจันทร์ลึกลับมาตรฐานโดยรวมของผู้เล่น Outer World โดยทั่วไปแข็งแรงกว่าผู้เล่นในโดเมนของพระเจ้าของพวกเขา นอกจากนี้ผู้เล่นยัง Outer World แซงพวกเขาในแง่ของประสิทธิภาพการฝึกอบรมโดยขอบขนาดใหญ่ ถ้าพวกเขาจะได้เข้าร่วมกับกองกำลังอำนาจ Outer World พวกเขาอาจจะสามารถที่จะเพิ่มความแข็งแรงของสมาชิกสมาคมของพวกเขาโดยขอบขนาดใหญ่ มันก็อาจจะเป็นไปได้ในทันทียกระดับการจัดอันดับของสมาคมโดยทั้งระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามยังคงนี้ไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด มากกว่าวิธีการฝึกอบรมสิ่งที่มีความสำคัญต่ออำนาจต่างๆของโดเมนของพระเจ้าของพวกเขาคือทรัพยากรวัสดุ Outer World ของ ตามรายงานการสืบสวน Outer World มีทรัพยากรอันมีค่าจำนวนมากไม่สามารถใช้ได้ในโดเมนของพระเจ้าของพวกเขา ในขณะที่ทรัพยากรเหล่านี้ถือว่าไร้ค่าโดย Outer World เหล่านี้พวกเขาจะกลายเป็นที่มีคุณค่าอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อใส่ในโดเมนของพระเจ้าของพวกเขา บางส่วนของทรัพยากรเหล่านี้ยังสามารถให้ผู้เล่นที่มีความช่วยเหลืออย่างมีนัยสำคัญในการปรับปรุงความแข็งแรงส่วนตัวของพวกเขา ขณะเดียวกันเห็นว่าผิดปกติที่แข็งแกร่งเปลวไฟสีดำก็ไม่มีทางที่เขาจะไม่มีใครใน Outer World เขามาจากไม่มีเขาก็อาจจะมีพลังมหาศาลสนับสนุนเขา ถ้าเรื่องนี้เป็นกรณีที่บุคคลที่รู้จักกันเป็นเปลวไฟสีดำก็ไม่แตกต่างจากภูเขาของสมบัติที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้กับพวกเขากองกำลังทั้งหมดในโดเมนของพระเจ้าจะไปบ้าสำหรับเขา มันควรจะเป็นที่รู้จักกันว่าแม้หลังจากที่ทางโลกได้เปิดผู้เล่นอาจจะยังคงไม่ได้อย่างอิสระเดินทางระหว่างสองโลกที่เชื่อมโยงของโดเมนของพระเจ้า การตั้งค่ากันข้อจำกัดที่ท่องเที่ยวต่างๆเพียงต้านทานนำขึ้นโดยอำนาจท้องถิ่นก็จะกลายเป็นปัจจัยจำกัดมากหลังจากที่ทุกคนไม่มีอำนาจท้องถิ่นสองโลกตั้งใจจะอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาในโลกของพวกเขาและปล้นทรัพยากรที่มีมันเป็นเพียงธรรมชาติที่พวกเขาหมดท่าจะต่อสู้เพื่อควบคุมทางโลกและปกป้องทรัพยากรของพวกเขา เห็นว่าเปลวไฟสีดำมีการจัดการที่จะปรากฏในโลกโบราณขนาดเล็กแม้จะมีข้อเท็จจริงนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเปลวไฟสีดำต้องมีเส้นทางลับที่อนุญาตให้เขาเดินทางระหว่างโลกที่แตกต่างกันของโดเมนของพระเจ้าในขณะที่มูลค่าของดังกล่าวเป็นเส้นทางลับไปโดยไม่บอก อย่างไรก็ตามลึกลับดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงกิลด์ที่ได้ค้นพบเรื่องนี้ป่านนี้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่ม Star Alliance สมาคมซึ่งเป็นแข็งแกร่งกว่าลึกลับดวงจันทร์หากพวกเขารับมือกับสถานการณ์นี้ได้ไม่ดีที่พวกเขาจะกลายเป็นคนบาปของลึกลับดวงจันทร์ ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะใช้อุปกรณ์เริ่มต้นของแม้เขาจะมีความสามารถที่น่าอัศจรรย์ดังกล่าว ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไม ในเวลานี้ซูโอยาลินยังกลับมาถึงความรู้สึกของเธอเมื่อเธอจำได้ว่าฉากในตอนแรกที่เธอเห็นเอสไอเฟงเธอรู้สึกว่าเธอมีสิ่งที่ในที่สุดก็เครียดกัน จากนั้นเธอก็พยักหน้าและกล่าวว่าคุณกำลังขวา แม้ว่าเรายังไม่สามารถแน่ใจว่าเปลวไฟสีดำเป็นใครบางคนจากข้างเคียงที่เข้าใจสมาคมผู้นำกาแล็กซี่และประสบการณ์ทำให้มันไม่น่าที่เขาจะผิดฉันจะออกจากระบบในขณะนี้และติดต่อพี่หัวใจและคนอื่นๆก่อนที่คุณจะต้องหาวิธีที่จะต่อสู้เพื่อโอกาสนี้อย่าโอยครับหลังจากกล่าวดังนั้นซูโอยาลินทันทีออกจากระบบของเกมที่ไม่กล้าแม้แต่จะเสียเวลาสักครู่ในขณะเดียวกันหลินยาโอยเอาลมหายใจลึกเพื่อความสงบหัวใจของเธออย่างบ้าคลั่งจากนั้นเธอก็รีบเดินขึ้นไปยังชีฮอ จุดจุดจุดในขณะเดียวกันเอสไอเฟงเป็นเล็กๆน้อยๆประหลาดใจโดยการสอบถามกาแล็กซี่ที่ผ่านมาของเขาไม่คิดว่ากาแล็กซี่ที่ผ่านมาจะผิดพลาดเขาสำหรับผู้เล่นจากโดเมนของพระเจ้าอื่น แต่ก็ทำให้ความรู้สึกหลังจากที่เขาคิดเกี่ยวกับมัน ผู้เชี่ยวชาญนิรนามสวมใส่อุปกรณ์เริ่มต้นของเขาพ่ายแพ้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในโดเมนของพระเจ้าว่าใครคิดเกี่ยวกับมันไม่ไม่มีทางที่สถานการณ์ดังกล่าวอาจเกิดขึ้นได้เว้นแต่ของหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญนิรนามนี้ไม่ได้มาจากโลกนี้ หลังจากที่ปล่อยให้ออกถอนหายใจชีฮอมองที่กาแล็กซี่อดีตและกล่าวว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันผมสงสัยคุณจะเชื่อฉันแม้ว่าผมจะปฏิเสธมันใช่ไหมคุณล้อเล่นฉันแน่ใจว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนคุณคือคนของคำของคุณนอกจากนี้คุณไม่จำเป็นต้องโกหกฉันใช่ไหมกาแล็กซี่ที่ผ่านมากล่าวว่ายิ้มอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาพูดราวกับว่าเขาจะเชื่อเอสไอเฟงโดยไม่คำนึงถึงคำตอบเอสไอเฟงของความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นในสายตาของเขากล่าวว่าเป็นอย่างอื่น เห็นรูปลักษณ์ของความมุ่งมั่นบนใบหน้าของกาแล็กซี่ที่ผ่านมาของชีฮอหมดหนทางพยักหน้าและพูดเบาๆโอเคผมยอมรับว่าผมไม่ได้จากโลกนี้มันเป็นจุดหมายสำหรับเอสไอเฟงที่จะอธิบายตัวเองและชัดเจนขึ้นความเข้าใจผิดในอดีตของกาแล็กซี่แทนที่จะเสียเวลาของเขาในการดังกล่าวเป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์เขาเช่นกันอาจจะให้ทันความเข้าใจผิดและทำให้ดีที่สุดของสถานการณ์ ชีฮอก็ตระหนักดีว่าผู้เล่นเดี่ยวไม่สามารถมีความคืบหน้าให้ห่างไกลในโดเมนของพระเจ้าหากผู้เล่นอยากจะปีนขึ้นไปสูงมากที่พวกเขาจะต้องการการสนับสนุนขององค์กรแม้เขาอดีตเงินกองทุนชั้นที่หกดาบพระเจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น แต่เดิมชีฮอได้วางแผนที่จะพัฒนาแรงของตัวเองหลังจากที่เขาได้รับการพัฒนาความแข็งแรงและรากฐานของเขาเล็กๆน้อยๆแต่ในเวลานี้เขาจะได้เพียงข้ามขั้นตอนนี้ ขณะที่หลินยาโอยที่เพิ่งเดินผ่านไปสั่นเมื่อเห็นชีฮอพยักหน้า มันเป็นความจริงได้จริงความรู้สึกลึกลับของความตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยหลินยาโอยขณะที่เธอมองไปที่รูปปิดบังชีฮออย่างไรก็ตามเธอยังคงแสดงออกสงบบนใบหน้าของเธอทำท่าราวกับว่าเธอพบเรื่องนี้จะไม่มีนัยสำคัญ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจที่จะโกหกฉัน กาแล็กซี่ที่ผ่านมากล่าวว่าเขาก็เติบโตน้อยตื่นเต้นหลังจากได้ยินยืนยันชีฮอ ฉันไม่ได้มีเวลาที่จะแนะนำตัวเองก่อน ผมกาแล็กซี่อดีตอดีตหัวหน้ากิลด์ของพันธมิตรสตาร์ อำนาจอัตราแรกในโดเมนของพระเจ้า ฉันอาจจะรู้ว่าอำนาจเอาเตอร์เวิลด์คุณมาจากในเปลวไฟสีดำศูนย์วิง เอส ไอเฟงกล่าวว่าความทรงจำของชีวิตของเขาก่อนหน้าทันใดนั้นพื้นผิวในใจของเขา จากนั้นหลังจากที่รำลึกสำหรับช่วงเวลาสั้นๆเขากล่าวเสริมว่ามันเป็นอำนาจที่ค่อนข้างไม่ได้ใช้งาน แต่ก็ยังเป็นอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโดเมนของพระเจ้าผมมาจาก เมื่อพูดเกี่ยวกับศูนย์ปีกคำชีฮอปริความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นของผู้บังคับบัญชา อารมณ์ในเสียงชีฮอจึงสดใสว่ากาแล็กซี่ที่ผ่านมาแม้จะรู้สึกอิทธิพลศูนย์ปีกที่จัดขึ้นในโดเมนของพระเจ้าเอสไอเฟงมาจาก พลังที่แข็งแกร่ง ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้ยินคำสั่งชีฮอทั้งในอดีตและกาแล็กซี่หลินยาโอยแอบตกใจในขณะเดียวกันความกระตือรือร้นในหัวใจของพวกเขายังเย็นลงเล็กน้อย พวกเขาไม่ได้คิดว่า เอส ไอ เฟงจะมีเช่นต้นกำเนิดมากแต่เดิมพวกเขาต้องการที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิการค้ากับ เอส ไอ เฟงโดยอาศัยอิทธิพลและความแข็งแรงของกิลด์อัตราแรกของตนแต่ทั้งหมดของความคิดของพวกเขาก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นเรื่องตลกในขณะนี้ ถ้าสมาคมจะเรียกตัวเองพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโดเมนของพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างง่ายดายสามารถคิดวิธีการที่น่ากลัวความแข็งแรงและมีอิทธิพลต่อมันจัดขึ้นเป็น มันควรจะเป็นที่รู้จักกันว่าแม้ว่าปัจจุบันห้ามหาราชซูเปอร์กิลด์รวมตัวกันพวกเขาก็จะไม่กล้าที่จะเรียกตัวเองว่าอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโดเมนของพระเจ้าแต่ชีฮอได้พูดโดยไม่ลังเลผ่านช่องทางนี้พวกเขาสามารถบอกได้ว่ามีความแข็งแรงศูนย์ปีกในโลกเอสไอเฟงก็ไม่มีปัญหา มันก็ไม่น่าที่เอสไอเฟงจะอยู่กับพวกเขาหลังจากที่ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผู้เชี่ยวชาญทรมันเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถชีฮอนอกจากนี้พวกเขาถูกกรอบรู้ที่คนอ่านต้องขอบคุณประสบการณ์ของพวกเขาในขณะที่พวกเขาสามารถบอกได้ว่าชีฮอไม่ได้โกหกเมื่อเขากล่าวว่าเขามาจากอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโดเมนของพระเจ้าของเขา ในกรณีที่วิธีการที่สามารถใช้พลังงานที่แข็งแกร่งของทั้งโดเมนของพระเจ้าอาจจะนำอัตราแรกกินเช่นกลุ่มสตาร์อไลแอนและลึกลับดวงจันทร์ในสายตาของตนหรือไม่ ผมรู้ว่าคุณต้องการที่จะค้ากับฉันหรือเปล่าคุณต้องการที่จะทำข้อตกลงกับอำนาจที่อยู่เบื้องหลังฉันชีฮอยิ้มเมื่อเขาสังเกตเห็นการแสดงออกของคนสองคนก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่น่าเกลียดแต่น่าเสียดายที่กินอยู่ข้างหลังคุณไม่ได้มีคุณสมบัติดังกล่าวดังนั้นแม้มีความจำเป็นสำหรับคุณที่จะท้อแท้ แม้ว่ากินอยู่ข้างหลังคุณไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ค้าเท่ากันกินของคุณมีโอกาสที่จะกลายเป็นพลังในเครือฉันอาจจะรู้ว่าถ้าคุณทั้งสองมีความสนใจบทที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด บทที่ สี่สิบสอง มูลนิธิศูนย์ปีเครืออำนาจกาแล็กซี่อดีตและหลินยาโอยตะลึงเมื่อพวกเขาได้ยินถ้อยคำชีฮอจากนั้นอารมณ์ซับซ้อนปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา ถ้าคนที่พูดคำเหล่านี้ให้กับพวกเขาไม่ได้ชีฮอตัวแทนของศูนย์ปีกแต่ตัวแทนของบางประเทศมหาอำนาจอื่นๆแทนคำตอบของพวกเขาจะได้บอกคนนี้ได้หายไปโดยไม่ลังเล แม้ว่าจะมีหลายอัตราแรกกินในโดเมนของพระเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาวีกลิงสมาคมอัตราแรกโดยทั่วไปจะมีการควบคุมมากกว่าร้อยเมืองใหญ่หรือมากกว่าบนชั้นอัตราแรกกินแม้จะมีการควบคุมอาณาจักรขนาดกลางทั้งหมดดังนั้นอัตราแรกกินได้โดยไม่มีผู้โชเวอร์วิธีมันเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสองกินของพวกเขาพวกเขามีความมั่นใจว่ากินของตนอาจจะกลายเป็นซูเปอร์อัตราแรกสมาคมและร่วมจัดอันดับของมหาอำนาจโดเมนของพระเจ้าในอนาคต ในเวลานั้นนอกเหนือจากห้ามหาราชซูเปอร์สมคมจะไม่มีการดำรงอยู่อื่นๆที่สองกินของพวกเขาจะกลัวการกระทำผิดกฎหมาย ดังนั้นขอให้ทั้งสองกินของพวกเขาจะกลายเป็นพลังในเครือเป็นอะไรแต่เป็นเรื่องตลก หลังจากขบคิดอยู่ในความเงียบสักครู่หลินยาโอยเอาลมหายใจลึกและกล่าวว่าในโทนสีที่เป็นกลางฉันกลัวฉันไม่ได้มีอำนาจที่จะให้คำตอบได้ในขณะนี้ในเปลวไฟสีดำก็จะมีการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอของคุณกับผู้บังคับบัญชาครั้งแรกของฉันฉันกลัวว่าฉันยังจะมีการหารือเกี่ยวกับมันไปด้วยหัวหน้ากินกินของฉันปัจจุบันกาแล็กซี่ที่ผ่านมากล่าวว่าพยักหน้าในข้อตกลงกับหลินยาโอย คุณคิดว่าสภาพของฉันเป็นเล็กๆน้อยๆหน้าด้านเกินไป เอส ไอ เฟงไม่แปลกใจเมื่อเขาได้ยินเสียงกาแล็กซี่อดีตและหลินยาโอยปฏิเสธข้อเสนอของเขาหัวเราะเบาๆเขากล่าวว่าอย่าให้รวดเร็วในการยิงลงข้อเสนอของฉันผมเข้าใจความภาคภูมิใจที่คุณมีสำหรับทีมของคุณตามลำดับหลังจากที่ทุกอัตราแรกสมาคมเป็นเพียงหนึ่งขั้นตอนจากการเข้าร่วมจัดอันดับของมหาอำนาจฉันคาดเดาว่าทีมที่เกี่ยวข้องของคุณจะไม่ได้กลัวมหาอำนาจสามัญในขณะนี้มากน้อยกลายเป็นพลังในเครือให้เป็นหนึ่งกาแล็กซี่อดีตและหลินยาโอยังคงเงียบขณะที่พวกเขามองไปที่ชีฮออย่างเห็นได้ชัดเห็นด้วยกับสิ่งที่ชีฮอเพิ่งกล่าวว่า นับตั้งแต่ที่คุณต้องการที่จะต้องพิจารณาใช้เวลาของคุณทำเช่นนั้น ชิฮอกล่าวว่า แต่ก่อนที่ผมวางแผนที่จะแสดงให้คุณเห็นมูลนิธิศูนย์ปีกวิธีการเกี่ยวกับการตัดสินใจหลังจากที่ ผมอาจรู้ว่าคุณวางแผนที่จะแสดงในเปลวไฟสีดำ กาแล็กซี่ที่ผ่านมาถามว่าอยากรู้อยากเห็น หลินยาโอยังพยักหน้าเธอตาของเธอมองไปที่ชิฮอด้วยความอยากรู้ ไม่มีทางใดๆของกิลด์ของพวกเขาเต็มใจที่จะกลายเป็นพลังในเครือได้โดยไม่ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะโน้มน้าวให้พวกเขาคือแม้ว่าแม้ว่าเอสไอเฟงได้แสดงให้พวกเขาอาจจะเป็นศูนย์ปีกสองกิลด์ของพวกเขาส่วนใหญ่จะยังคงปฏิเสธข้อเสนอของเขาหลังจากที่ทุกสองกิลด์ของพวกเขาครอบครองความทะเยอทะยานที่ดีสำหรับอนาคตพวกเขาจะได้อาจจะส่งตัวเองขึ้นสู่อำนาจอีกเพียงเพื่อผลกำไรเล็กๆบางอย่างแต่มันจะเป็นเรื่องโกหกถ้าพวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยากรู้เกี่ยวกับวิธีที่มีประสิทธิภาพอำนาจ Outer World อยู่ หลังจากคิดสักครู่ชิฮอกล่าวว่าวิธีการเกี่ยวกับเราโจมตีนี้ทีมดันเจียนด้วยกันไหมเรทนี้ทีมดันเจียนั่นหมายความว่าคุณวางแผนที่จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆกิลด์ของคุณมาตากาแล็กซี่ที่ผ่านมาสดใสความแข็งแรงของพลังงานอาศัยจำนวนและคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญที่ครอบครองถ้าเขาสามารถใช้โอกาสนี้ในการดูจำนวนและคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญศูนย์ปีกครอบงำเขาจะทำให้เดาคร่าวๆของความแข็งแรงศูนย์ปีก ไม่ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ฉันชิฮอกล่าวว่าสั่นศีรษะของเขา เพียงคนเดียวหลินยาโอยตะลึงเธอไม่เข้าใจความตั้งใจชิฮอวิธีที่คุณจะแสดงความแข็งแรงศูนย์ปีกแล้วมูลนิธิพลังงานไม่สามารถประกอบด้วยเพียงหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญแม้ว่าสมาคมมีเงินกองทุนชั้นที่หกพระเจ้าอันดับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำมันมันก็จะได้รับการประเมินเป็นสมาคมชั้นนำอัตราแรกในโดเมนของพระเจ้า ฉันจะแสดงมันผ่านเทคนิคมานะของเรา เอส เอส ไอ เฟงกล่าวด้วยรอยยิ้มจางเทคนิคมานะหลินยาโอยขยายตัวมากยิ่งขึ้นสับสนผู้เชี่ยวชาญด้านการใดๆที่เงินกองทุนชั้นที่สี่ขึ้นไปจะเข้ามาติดต่อกับเทคนิคมานะ มันเป็นเพราะมานะเทคนิคมีรูปแบบของการจัดการมานะเช่นเดียวกับวิธีการเทคนิคการต่อสู้เป็นรูปแบบของการจัดการกับร่างกายทางกายภาพในขณะเดียวกันหลังจากที่ไปถึงชั้นที่สี่ผู้เล่นจะต้องเรียนรู้มากเกี่ยวกับการใช้มานะตั้งแต่เท่านั้นโดยการทำเพื่อให้พวกเขาสามารถแสดงอำนาจของเงินกองทุนชั้นที่สี่ทักษะและคาถา ดังนั้นตราบใดที่ผู้เล่นถึงเงินกองทุนชั้นที่สี่พวกเขาจะต้องลามปามความรู้ในด้านนี้แม้ว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะในขณะเดียวกันมานะเทคนิคเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้วิธีการจัดการมานะ อย่างไรก็ตามในขณะที่มานะเทคนิคอาจจะหายากในโดเมนของพระเจ้าความหายากของพวกเขาไม่ได้มาถึงจุดที่พวกเขาจะได้รับการพิจารณาล้ำค่าแม้อำนาจอัตราแรกจะมีเทคนิคมานะไม่กี่ในความครอบครองของพวกเขาให้มหาอำนาจเพียงอย่างเดียวดังนั้นมานะเทคนิคไม่สามารถใช้ในการพิสูจน์ความแข็งแรงของสมาคม คุณจะเข้าใจว่าเมื่อเราไปถึงบอสชิฮอกล่าวว่าไม่รบกวนที่จะอธิบายตัวเองสิ่งใดที่คุณทั้งสองคิดว่าพันธมิตรสตาร์มีปัญหาเกี่ยวกับข้อตกลงนี้ไม่มีกาแล็กซี่ที่ผ่านมากล่าวว่าเมินเฉยนับตั้งแต่ที่เขาได้หายไปแล้วความท้าทายที่ดาราแนวร่วมธรรมชาติจะไม่ได้มีอะไรจะทำอย่างไรกับโหมดนี้นรกทีมดันเจียนได้อีกต่อไปอย่างไรก็ตามในขณะที่เขาไม่สามารถรับรายการภายในทีมดันเจียนได้รับโอกาสที่จะเข้าใจผู้เชี่ยวชาญ Outer World ไม่ได้เป็นความคิดที่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งหลังจากที่ทุกคนมีอำนาจในปัจจุบันของโดเมนของพระเจ้ามีข้อมูลเล็กๆน้อยๆอย่างไม่น่าเชื่อกับผู้เล่น Outer World ลึกลับดวงจันทร์ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับข้อตกลงนี้อย่างใดอย่างหนึ่งหลินยาโอยกล่าวว่าสับประงก บีเราจะฟอร์มทีม หนึ่งพัน คนและป้อนทันทีแล้วชิฮอกล่าวว่าจากนั้นเขาส่งคำเชิญทีมกาแล็กซี่อดีตและหลินยาโอย ในขณะเดียวกันค่ากาแล็กซี่ในอดีตมิได้หลินยาโอยมีปัญหากับชิฮอกลายเป็นผู้นำของทีมได้หลังจากพวกเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าคืนดีถ้าพวกเขามีให้นำแต่ละทีมอื่นๆแทนที่จะมีหนึ่งของพวกเขานำทีมและความรู้สึกอื่นๆอันเรกันซิลพวกเขาเช่นกันอาจจะให้ชิฮอกลายเป็นผู้นำทีม หลังจากเข้าร่วมทีมชิฮอของกาแล็กซี่อดีตและหลินยาโอยมียุบทีมของตนและเข้าร่วมทีมชิฮอในเวลาที่น้อยกว่าสิบนาทีทีม หนึ่งพัน ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำที่ถูกสร้างขึ้นและพร้อมที่จะเข้าสู่โหมดนรกทีมดันเจียน ภายในของทีมโลกโบราณขนาดเล็กของดินได้อย่างสมบูรณ์แตกต่างจากที่ของโลกภายนอกทีมดันเจียนภายในของทีมดันเจียนก็ใหญ่ที่มันดูมากขึ้นเช่นดันเจียนในภูมิภาคแทนนอกจากนี้ไม่เพียงแต่มีระดับหนึ่งร้อยสามระดับหนึ่งร้อยห้าใหญ่หลอดอันดับสัตว์ปีศาจแต่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของระดับหนึ่งร้อยห้าแกรนด์ลอร์ดอันดับปีศาจสัตว์ชั้นนำเหล่าขุนนางที่ดี แม้แต่กลุ่มที่เล็กที่สุดของมอนสเตอร์ในดันเจียนทีมมีอย่างน้อยหลายพันขุนนางที่ดีและห้าสิบโรงแรมแกรนด์ขุนนางในขณะที่บางส่วนของกลุ่มที่ใหญ่กว่ามีกว่าร้อยแกรนด์ขุนนางและเทพนิยายอันดับปีศาจสัตว์นำพวกเขา แทนที่จะโจมตีดันเจียนก็รู้สึกเหมือนพวกเขากำลังต่อสู้ในสนามรบดังเดิมแทน นอกจากนี้ปีศาจสัตว์ประพฤติมากขึ้นเช่นทหารกว่ามอนสเตอร์ พวกเขาไม่เพียงแต่ย้ายในเวลาเดียวกันแต่พวกเขายังจะต่อสู้เสมอในกลุ่มแทนการอยู่คนเดียว ชั้นสามทีมงานผู้เชี่ยวชาญสามัญจะยืนโอกาสกับมอนสเตอร์จัดระเบียบเหล่านี้ แต่ต้องเผชิญกับชนชั้นสูงของกิลด์สองอัตราแรกเหล่าปีศาจสัตว์ก็ยังคงน้อยขาด แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่อ่อนแอที่สุดในทีมกำลังมุ่งในการผสมของระดับ หนึ่งร้อย สีดำทองและอุปกรณ์มหากาพย์นอกจากนี้ยังมีได้มากกว่าหนึ่งโหลปรับแต่งผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรในทีมบวกหลินเยโอยและกาแล็กซี่ที่ผ่านมาหลินเยโอยเป็นผู้วิเศษที่ดีที่มาถึงดินแดนน้ำไหลเธอเป็นคนที่คล้ายกับปืนใหญ่ของมนุษย์ที่มีรูปร่างและเธอจะทิ้งทันทีชั้นสามคาถา เอ โอ อี หนึ่งหลังจากที่อื่นสำหรับกาแล็กซี่ที่ผ่านมาเขาเป็นอาณาจักรบ้าบิ่นโดเมนแม้ในขณะที่การจัดอันดับเทพนิยายปีศาจสัตว์พยายามที่จะโจมตีหลินเยโอยและหยุดอาละวาดเธอไม่มีของพวกเขาจะได้ใกล้ชิดกับเธอเพราะของกาแล็กซี่ที่ผ่านมา ในเวลาน้อยกว่าห้าชั่วโมงเอสไอเฟงและคนอื่นๆมีอยู่แล้วมาถึงประสบความสำเร็จที่ปราสาทกลางภายในทีมดันเจียน และที่นี่ฉันคิดว่านี้โหมดนรกทีมดันเจียนก็จะเป็นสิ่งที่ท้าทายดูเหมือนว่าฉันเกินไปมันที่ไม่เป็นความจริงเรารู้อยู่แล้วค่าสีมอนสเตอร์เทพนิยายในทางของเราที่นี่มอนสเตอร์เทพนิยายเหล่านี้อาจมีอยู่แล้วได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้านายสุดท้ายในดันเจียนอื่นๆนอกจากนี้คุณไม่ควรลืมว่าทีมงานของเราประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านหลักของทั้งสองสมคมอัตราแรกทีมอื่นๆจะได้อากาศวินาศหลายครั้งโดยขณะนี้ถูกเตองอคุณไม่เห็นสมาคมผู้นำกาแล็กซี่หยุดมอนสเตอร์ที่ระดับหนึ่งร้อยห้ามิติทั้งหมดด้วยตัวเองฉันสงสัยคุณสามารถหาผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นที่มีความแข็งแกร่งดังกล่าวในโลกโบราณขนาดเล็กทุกคนต่างก็ตื่นเต้นเมื่อพวกเขามาถึงในด้านหน้าของปราสาทโบราณนอกจากนี้ยังดูไม่เหมือนพวกเขาได้ประสบการณ์เพียงแค่ชุดของการต่อสู้ที่ยากลำบากที่ทุกคนตั้งแต่ไม่มีของพวกเขาดูเหนื่อย นี้ควรจะเป็นที่มรดกตั้งอยู่ใช่ไหมทุกคนที่วางอยู่แล้วดังนั้นเราควรจะเปิดประตูตอนนี้หรือไม่หลินยาโอยถามเอสไอเฟงเมื่อเธอเห็นว่าทุกคนได้พักผ่อนส่วนใหญ่ เอสไอเฟงได้แทบจะไม่เคยต่อสู้ในทางของพวกเขาที่นี่นอกเหนือจากเมื่อเขาต้องการที่จะปกป้องหมอเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาผู้บังคับบัญชาทีม ขณะที่หลินยาโอยต้องยอมรับว่าเอสไอเฟงเป็นผู้บัญชาการทหารที่มีความสามารถอย่างไม่น่าเชื่อคำสั่งของเขาการเพิ่มอำนาจกำลังรบของทีมอย่างไรก็ตามแม้จนถึงขณะนี้เธอยังไม่เคยเห็นรากฐานชีฮอเคยสัญญาว่าจะแสดงผล ตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้กับบอสสุดท้ายเธอก็ไม่สามารถช่วยแต่สงสัยว่ามานะเทคนิคเอสไอเฟงกล่าวถึงเป็นเรื่องของทุกคน เอาละเปิดมันชีฮอกล่าวว่าในขณะที่เขายืนขึ้นจากหินแท่นเขานั่งอยู่บน เมื่อได้ยินคำสั่งชีฮอที่เบอร์เซอร์เกอร์หลายโหลในทีมเข้าหาประตูหินขนาดใหญ่ที่วัดสามสิบเมตรสูงจากนั้นพวกเขาผลักดันให้กับมันมีทั้งหมดอาจของพวกเขาเปิดมันช้า เมื่อช่องว่างเกิดขึ้นระหว่างประตูกลิ่นไอโบราณทันทีน้ำท่วมออกจากช่องว่างในเวลาเดียวกันลานกว้างใหญ่ที่มีรูปปั้นมังกรที่อยู่ตรงกลางเข้ามาในสายตาของทุกคนนอกจากนั้นยังมีรูนพระเจ้าสลักทั่วพื้นคอร์ทยาร์ด ในขณะที่เป็นประตูค่อยๆเปิดไม่เพียงแต่รูนบนพื้นดินขึ้นแสงเช่นถ้าตื่นขึ้นมาแต่รูปปั้นมังกรที่อยู่ตรงกลางก็เริ่มสั่นและแตกจากนั้นภายใต้สายตาของทุกคนรูปปั้นระเบิดและจริงมังกรปรากฏในสถานที่ เป็นเงินกองทุนชั้นที่สี่บรอนมังกรเป็นไปได้ยังไงทำไมมังกรจะปรากฏในโหมดนรกทีมดันเจียนทุกคนตะลึงเมื่อพวกเขามองไปที่แปดสิบเมตรสูงบรอนมังกร จุดจุดจุดถั่วโตมังกรมีติระดับหนึ่งร้อยห้า เอช พี จุดจุดจุดมังกรเป็นตัวตนของการทำลายล้างในโดเมนของพระเจ้าพวกเขายังเป็นการแข่งขันที่ยอดโดเมนของพระเจ้าแม้จะเป็นเงินกองทุนชั้นที่สามทารกมังกรเป็นมากกว่าความสามารถในการทำลายเมืองด้วยตัวเองในขณะที่เงินกองทุนชั้นที่สี่ผู้ใหญ่มังกรสามารถกระโดดอาณาจักรทั้งในความสิ้นหวังและอาจทำลายล้างเลสเอสถอยอย่างรวดเร็วนายเปลวไฟสีดำเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกรไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นในปัจจุบันสามารถไปขึ้นกับหลินยาโอยปัญหาอย่างรีบเร่ง แม้เงินกองทุนชั้นที่ห้าผู้เล่นจะมีอาการปวดหัวต่อสู้เถี่ยสี่มังกรนับประสาชั้นสามผู้เล่นที่ชอบตัวเองจนกว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือของเงินกองทุนชั้นที่ห้าผู้เชี่ยวชาญด้านความตายเท่านั้นที่จะรอคอยพวกเขาหากพวกเขาพยายามที่จะท้าทายฉัวโต มังกร ไม่มีที่ไม่ถูกต้อง หลังจากดูที่แกะสลักบนพื้นดินชีฮอกล่าวว่าในขณะที่เขาอาจจะมีความสุจริตเถี่ยสี่มังกรเขาได้ตายไปแล้วสำหรับค่อนข้างบางเวลาโดยลักษณะของมันร่างกายของเขาเป็นเพียงการถูกควบคุมโดยรูนบนพื้นดินที่ควรจะเป็นกรณีกาแล็กซี่ที่ผ่านมาเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ชีฮอทั้งหมดนี้นรกทีมดันเจียนจริงๆต้องใช้ผู้เล่นที่จะต่อสู้กับเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกรผมสงสัยมีทีมใดๆในขนาดเล็กในปัจจุบันโลกโบราณความสามารถในการจู่โจมดันเจียนนี้มองไปที่สภาพแวดล้อมการโจมตีผมเชื่อว่าเราจะต้องคิดหาวิธีที่จะทำลายเสาสลักด้วยที่ตั้งอยู่รอบสนามรบถ้าเราทำอย่างนั้นมังกรอาจจะตกอยู่ในตัวของมันเองนั่นเป็นความจริงแต่เราจะต้องเผชิญกับเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกรที่เราทำลายเสาเหล่านั้นหลินยาโอยกล่าวว่าความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่ทำให้โกรธแม้ว่าพวกเขาจะมีความแข็งแรงที่จะทำลายเสาพวกเขาจะต้องอยู่รอดการโจมตีมังกรก่อนที่พวกเขาสามารถทำได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีทั้งหมดของพวกเขารวมความแรงของพวกเขาพวกเขาอาจจะไม่รอดแม้จะตีจากเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกรอย่างแท้จริงหากเราไม่สามารถเผชิญกับการโจมตีของมังกรทำลายเสาเหล่านั้นจะไม่มีอะไรแต่ความฝันกาแล็กซี่ที่ผ่านมากล่าวว่าสับประงกในสัญญามันดูเหมือนตัวเลือกเดียวของเราตอนนี้คือการหนีเลดเอสออกอย่างรวดเร็วแล้วถ้ามังกรเริ่มโจมตีเราไม่มีเราควรคิดของการออกจากหลินยาโอยรีบกล่าวว่า ถือเป็นครั้งที่สองในชีฮอจู่ๆก็กล่าวว่าแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกรเราอยู่ไม่ได้โดยไม่มีโอกาสโอกาสมองไปที่ชีฮอในความสับสนหลินยาโอยถามว่าโอกาสสุจริตหลินยาโอยรู้สึกลังเลที่จะให้ขึ้นกับการโจมตีได้อย่างง่ายดายหลังจากทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งในขนาดเล็กโบราณมรดกโลกที่พวกเขากำลังพูดคุยเกี่ยวกับถ้าเธอได้รับในมือของเธอในนั้นเธออาจจะสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองต่อไปอย่างไรก็ตามไม่ว่าวิธีการที่เธอมองมันไม่มีเป็นเพียงไม่มีทางที่พวกเขาจะไปขึ้นกับเงินกองทุนชั้นที่สี่มังกร ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมสามารถประสบความสำเร็จแต่ฉันเท่านั้นที่จะรู้ว่าหลังจากที่ผมลอองอหลังจากที่บอกว่าเพื่อให้ชีฮอก้าวไปข้างหน้าได้ทันทีเข้ามาในพื้นที่ถั่วโตของอิทธิพลทันทีมังกรบรอนลุกขึ้นยืนจากตำแหน่งที่พักผ่อนและยิงหนึ่งในกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ชีฮอ คือเขาบ้าหลินยาโอยตะลึงไปชั่วขณะจากสถานการณ์นี้ในเวลานี้แม้กาแล็กซี่ที่ผ่านมาไม่สามารถช่วยแต่อ้าปากค้างในช็อตที่เกิดเหตุนี้เขาไม่ได้คิดว่าชีฮอหมายนี้เมื่ออีกฝ่ายบอกว่าเขาจะลอง เอส ไอ เฟงได้เจ็บใจเพียงเถี่ยสี่มังกรแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเล็กน้อยในช่วงต้นจะสามารถใช้โอกาสนี้ในการทดสอบผลกระทบของการย้ายครั้งนี้ชีฮอคิดว่าในขณะที่เขามองไปที่กรงเล็บใกล้ที่คาดไม่ถึงพื้นที่โดยรอบจากนั้นเขาอัญชีฤดูหนาวของนิรันดร์คืนกำมันเหนือหัวของเขาด้วยมือทั้งสองและเปิดใช้งานทักษะดาบของเรเดียนคืนซึ่งเพิ่มอันดับของการโจมตีของเขาสอง ทันทีหลังจากชีฮอเหวี่ยงลงดาบของเขากับกรงเล็บมังกรใกล้ แรกดาบไหลชาโด